ที่ผมรู้สึกเป็นกังวลก็คือ คนที่มาเป็นที่สองที่บอกว่า คนที่เข้าร่วมทำโพลกับนิด้าเนี่ยบอกว่ายังหาบุคคลที่เหมาะสมไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยผมคิดถึงเมื่อปี หกหก ปี หกห้า เพราะว่าผมเข้าใจว่านิด้าทำไตรมาสละหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราย้อนดูไปใน แปด ครั้งเนี่ยผมจำได้ว่าประมาณช่วงเดียวกันปี หกห้า สองปีที่แล้ว ช่วงตอนที่จะมีข่าวยุบสภาหรือก่อนเลือกตั้งเนี่ยตัวเลขนี้ไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ อันนี้มันแสดงออกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง อันที่หนึ่งก็คือผมก็ต้องไปนั่งคิด แล้วก็ต้องไปเตรียมกระบวนการในการทำงาน เพื่อที่จะเข้าใจว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอะไรที่ทำให้เขานอนไม่หลับ แล้วสามารถทำให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้มารวมกับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมให้ได้ เพื่อที่จะเปลี่ยนใจให้เขาว่าผมเนี่ยแหละคือตัวแทนของเขา ผมเนี่ยแหละคือแคนดิเดตของเขา เพื่อที่จะสามารถสวิงมาทางนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนด้วยว่า ต้องต้องช่วยกันเช็คข้อมูล แต่ผมจำได้ว่ามันเคยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี หกห้า มันไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ก็แสดงว่ามีคนที่รู้สึกว่าการเมืองไม่ตอบโจทย์ คือผมผมไม่ได้ลงว่าพรรคการเมืองไหนหรือบุคคลไหนนะ แต่ผมกำลังมองทั้งระบบว่าแสดงว่าการเมืองในระบบรัฐสภาอาจจะไม่ตอบโจทย์พวกเขา ซึ่งก็ตรงกับตอนที่อภิปรายเรื่องงบประมาณไง ผมไม่ได้เล่นคำแค่ต้องเล่นคำว่า ignore กับ ignite อะไรให้มันเป็นการเล่นคำวาทกรรมเท่านั้นเอง แต่ผมรู้สึกว่ามันมีคนที่ถูกทอดทิ้งในระบบการเมืองไทยจริงๆ มันมีคนที่มีไม่มีปากไม่มีเสียงในระบบการเมืองไทยจริงๆ แล้วผมอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวเลข ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันอาจจะขึ้นมาบ้างลงมาบ้างเนี่ยมันสะท้อนอะไรหรือไม่นะครับว่ามี รัฐบาลชุดใหม่มาแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ยังเป็นรัฐบาลก่อนยุบสภาของพลเอกประยุทธ์ด้วยซ้ำเนี่ยมันมีการขึ้นลงอย่างไร